รั่มรักษารอยสิวที่ทำมาเพื่อคนผิวเป็นสิวเก่งหลายอย่างมากๆลดรอยดำได้ดีมากๆเห็นเห็นจะจะคือท่านลดความมันแบบใช้ลงไปแล้วคือรู้สึกถึงความแบบว่า สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ มอส มอสเตอร์ นะคะ วันนี้มีตัวช่วยเด็ดนะคะที่ช่วยผิวมอสไว้คิดว่าหลายๆคนที่ติดตามมอสอยู่นะคะน่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้นะคะเพราะเราน่าจะแบบว่าแชร์ผิวเดียวกันแชร์ปัญหาสิวเดียวๆกันหรือเปล่านะคะคือเล่าผิวมอสก่อนนะคะเป็นคนที่ผิวแบบมีความมันมีความสิวนะคะแล้วก็จะมีรอยจากสิวทิ้งไว้ตลอดเลยนะคะรอยสิวหายยากมากๆนะคะคือมันมีสิว active อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะคะและสามารถจะใช้ whitening อะไรเหล่านั้นมันจะเป็นการแบบว่าเหมือนผลัดเซลล์เร่งที่แบบว่าอ่ะสร้างผิวใหม่ขึ้นมาซิเรากลัวว่าแบบมันจะลุกฮือขึ้นมานะคะถ้าสมมติว่าเกิดอาการแบบระคายเคืองจะปล่อยไว้ให้มันหายเองตามธรรมชาติมันนานไงทุกคนมันก็จะยิ่งช้าขึ้นไปอีกตามวัยที่มากขึ้นค่ะถ้าจะไปเลเซอร์นะคะก็บอกตรงๆว่าอาจเจ็บหนึ่งแล้วตอนที่เราโดนคุณหมอเลเซอร์แล้วสองก็คือเจ็บกระเป๋าตังค์อีกนะคะดิฉันก็คือลองมาแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่ way นะคะทุกคนแล้วหมอก็เลยแบบว่าหันหน้าพึ่งแบบพวกคอนซีลเลอร์นะคะปากโบกกันเข้าไปนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นการแก้ปัญหาที่แบบว่าฉาบฉวยระยะสั้นนะคะอยากเป็นคนสวยระยะยาวสวยจริงบ้างแล้วที่แบบว่าเผยผิวใสก็เลยแบบว่าเริ่มมองหาตัวช่วยซิว่ามันมีอะไรบ้างนะเพื่อแบบว่าคนผิวเป็นสิวอย่างเราที่เข้าใจเราจริงๆนะคะจนก็ได้เจอกับตัวนี้ค่ะทุกคนและคิดว่าหลายๆคนเนี่ย love เหมือนที่มอส love นะคะได้แก่ตัวนี้เลยค่ะ Eucerin Pro Acne Solution Anti Acne Mask Triple Effect Serum นะคะทุกคนเขาคือเซรั่มรักษารอยสิวที่ทำมาเพื่อคนผิวเป็นสิวแบบเราๆโดยเฉพาะด้วยความที่เขาเป็นสกินแคร์ที่สร้างมาเพื่อผิวเป็นสิวอย่างเราๆโดยเฉพาะทุกคนจะมีความว่าเข้าใจผิวเราดีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะอ่อนโยนพอค่ะไม่ก่อให้เกิดการแบบว่าระคายเคืองแม้เขาว่าจุดประสงค์ของฉันมาเพื่อลดรอยค่ะทุกคนก็คือจะลดรอยอย่างที่อ่อนโยนค่ะทุกคนแต่อย่าให้คำว่าอ่อนโยนทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าสิ่งนี้ประสิทธิภาพด้อยหรือเปล่าโอ้ no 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 มาขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ค่ะทุกคนสิ่งนี้แบบเข้มข้น potent มากๆมาจะพูดเลยว่าอ่ะเอาให้ภาพเล่าเรื่องก่อนแปะภาพ before after ตรงนี้เป็นขวัญและกำลังใจเพื่อนๆดูเลยนะคะว่าเนี่ยมอสใช้ประมาณแบบสิบสี่วันบวกๆคือถ่ายรูปไปตั้งแต่แรกก็จะเห็นถึงพัฒนาการว่าช่วยลดรอยดำรอยแบบสิวของมอสได้จริงแล้วนะคะทุกคนเท่านั้นยังไม่พอนะคะคือไม่ก่อให้เกิดสิวใหม่ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแล้วนะคะทุกคนยังช่วยปรับสมดุลบนใบหน้าของเรานะคะคือขจัดความมันพวกน้ำมันส่วนเกินต่างๆที่เราอาจจะมีซึ่งหลายๆครั้งสิ่งนี้นะคะเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวค่ะทุกคนสิ่งนี้คือแบบว่าใช้ลงไปแล้วคือรู้สึกถึงความแบบว่า ซึบ เป็นเนื้อเซรั่มที่ทาลงไปแล้วลดความมันแบบซึบเลยค่ะทันที โดยส่วนตัวเราไม่ได้แห้งออกมาเป็นขุยนะ คือแบบว่าถ้าแบบมันแรงเกินไปแบบไม่ดีอะทุกคนมอสจะแบบว่าแห้งเป็นขุยแต่ว่าสิ่งเนี้ยยังไม่เป็นนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าเออเออเออเขาลดความมันได้แบบจริงๆค่ะ แต่ว่าก็คือไม่ได้ผิวแห้ง สิวเหอะมอสก่อนใช้คือจะมีแบบว่าที่แบบที่คางอะไรอย่างเงี้ยอ้วนๆขึ้นมานะใช้แล้วก็คือฝ่อไปเฉยเลยนะคะ แล้วก็คือใช้ไปสักพักอะค่ะทุกคน สิวแทงขึ้นมาเกิด ถ้าสมมติว่ามันมีโผล่พ้นออกมาแล้วอะคือมันจะแบบมาไวไปไวอะ Amazing มากๆ มอสก็เลยแบบว่ารีบมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ มาดูส่วนผสมกันดีกว่านะคะ ว่าทำไมเขาถึงเก่งจังเลย แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าเขาเนี่ยมีความเก่งพิเศษนะคะ เก่งโดดเก่งแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามี patented ingredient นะคะทุกคน จะไปหาที่อื่นเหรอ ไม่มีต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะสำหรับน้องไทอามิดอลตัวนี้ค่ะทุกคน เขาเนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพมากๆนะคะ ในการช่วยลดรอยดำของเราแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือจะไม่ harsh ไม่รุนแรงต่อผิวของเราเกินไปนะคะ เขาเนี่ยจะเข้าไปจัดการนะคะ ยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า tyrosinase นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาเนี่ยจะก่อให้เกิดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ เวลาแบบว่าเป็นเป็นสีเข้มเนี่ยก็คือเม็ดสีต่างๆเหล่านี้นะคะ ยับยั้งเลยไม่ให้เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือรอยใหม่ก็จะขึ้นแบบค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็คือจะช่วยจางรอยเก่าของเราที่เรามีนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบไปด้วยในตัวเลยนะคะ เป็น ingredient ที่แบบเก่งมากๆ แล้วก็มีหาได้ที่นี่ที่ Eucerin ที่เดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกนะคะ ที่ผนึกกำลังช่วยกันนะคะ อย่าง Licochalcone A นะคะ ตัวนี้ก็คือลดอาการระคายเคืองอักเสบที่เรามีนะคะ Salicylic acid นะคะ ตัวนี้หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะช่วยลดอาการอุดตันใต้ผิวของเรานะคะ ก็ใช้ไปแล้วแบบสิวมันจะหลุดง่ายออกไปเองโดยแบบว่า แล้วก็ตบท้ายด้วย sebum technology ของเขานะคะ ก็คือจะช่วยควบคุมความมันของผิวเราให้แบบว่า keep it at bay คือแบบเอาที่พอดีพอดีแล้วกันนะคะ ที่แบบว่าหน้าเราจะไม่เกิดสิวจากความมันต่างๆ เหล่านี้นั่นเองค่ะทุกคน แล้วตัวนี้นะคะได้รับการ test มาแล้วนะคะว่าผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองง่ายๆนะคะ ก็ใช้ได้ non comedogenic นะคะ non acnegenic ก็คือไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน ไม่ก่อให้เกิดแบบสิวเพิ่มนั่นเองด้วยค่ะ ใช้ได้อย่างสบายใจอ่ะปั๊มออกมา เป็นเซรั่มแบบนี้ค่ะทุกคน พอปาดไปแล้วนะจะบอกว่า ชีซึมไวนะจ๊ะเนี่ยค่ะทุกคนพอซึมแล้วคือแบบน้องเขาซึมสุดนะคือแบบซึบเลยค่ะทุกคนเออรู้เลยว่าเขาแบบช่วยควบคุมความมันไปแล้วนะคะแล้วถ้าสมมติว่าใครต้องการเออทาครีมอะไรต่อก็สามารถทาได้นะคะ แต่ว่า whitening อื่นๆมอสไม่ใช้แล้วนะคะ ก็คือใช้แค่ตัวนี้แหละเป็น whitening สำหรับคนผิวเป็นสิวลดรอยไปด้วยในตัวแต่งหน้าต่อได้แบบว่าไม่มีปัญหาเลยนะคะสำหรับกลางวันทางเราก็ขอสรุปอีกรอบนึงเลยนะคะว่ารักแล้วก็อยากให้ลองกันจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเซรั่มที่ลดรอยสิวทำมาเพื่อผิวเป็นสิวอย่างเราโดยเฉพาะอะค่ะทุกคนมอสว่า รักษาสิวองค์รวมนะคะ แล้วก็ลดรอยไปด้วยในตัวคือแบบ Amazing มากๆ ทำได้เยอะขนาดนี้ ใครจะคิดว่าแพงไหมหมอว่าไม่แพงนะสำหรับว่า สี่สิบมิลลิลิตร อย่างนี้นะคะ แบบเทคโนโลยีนวัตกรรม แพคเกจจิ้งต่างๆนะคะ มาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็คือแบบว่าสิวไม่กลับมาวนลูปแล้วไงทุกคนคือแบบว่าอัตราการเกิดใหม่ของเขาน้อยลงนะคะ หาซื้อก็ง่ายนะคะ Boots Watsons EVEANDBOY มีหมดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปตามกันนะคะ แล้วก็คือจะพบกับความแบบว่า เออสิ่งที่มอสพูดมันไม่ได้เกินไปเลยค่ะทุกคนสำหรับชาวสิวอย่างเรานะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นอันจบการรีวิวของมอสแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ลองแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกได้ด้านล่างด้วยนะคะ ก็ chit chat กันในคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะ อยากดูมอสรีวิวอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์เข้ามา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สิวหายไวๆนะคะ